สวัสดีค่ะทุกคน มาค่ะ ไม่ลืมที่จะทำหน้าที่ตัวเองรอบดึกนะคะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมมาทักทายกันได้นะคะมาค่ะผ้าสวยๆไหมอิตาลีเข้าใหม่ค่ะ ไหมอิตาลีลายดอกไม้เข้าใหม่ มาประมาณสองร้อยหรือสามร้อยไม่แน่ใจนี่ อันนี้ดอกไม้นะคะให้ดูสีดูลายเนาะ คือสีรอบเนี้ยคือดอกเขารอบนี้เขาจะเป็นประมาณนี้นะคะดอกเล็กๆแบบนี้เลย เอาตัดเย็บเป็นกางเกงเป็นชุดได้ ชิ้นใหญ่ ให้ดู พับเก็บงานค่ะ พับเก็บงานค่ะ ผ้าทับๆกันไว้ไหลหมดแล้ว เก็บงานแล้วก็เวลาลูกค้าขอดูลายผ้าแล้วจะได้มีลายผ้าให้ดูไม่ใช่แล้ว ส่วนมากจะขายแบบ ขายแบบในถุง ขายแบบในถุงในกระสอบไม่ค่อยได้ถ่ายรูปให้ลูกค้าดู เพราะว่า มันไม่ทัน ทำไมไม่ มันไม่ทันจริงๆค่ะ ลายสวย ชิ้นใหญ่ๆลายสวยมาก นี่ ขนาดหลาครึ่งขึ้นไปอะหลาขนาดหลาถึงสามหลาค่ะ แต่ละผ้าแต่ละแต่ละลายเขาจะไม่เท่ากันนะไอแต่ละชิ้นเขาจะไม่เท่ากันนะ ลายผ้าของหนูจะไม่เท่ากันนะ ได้มาใหม่แล้วหลังจากลูกค้าก็ได้แบบว่า ได้ชอบในลายเล็กๆของที่ร้านนะคะนี่ราคาก็ไม่แรงจนเกินไปนะแล้วก็ทำการจับ จัดลายผ้าให้ลูกค้าเลย จัดลายผ้าจัดชิ้นผ้า สวยๆค่าลายค่าสีนะคะค่าลายค่าสีวิโบก็มีเราจะจัดเซตโบอยู่ โบก็มีนะคะ โบก็มี ประมาณนี้เนาะ โบก็มีสวย นี่ มีโบขาวโบโอยโบครีมโบขาวแล้วก็โบดำนะคะโบครีมโบขาวแล้วก็โบดำมีสามสีนี่แหละที่เห็นอยู่ สำหรับท่านใดที่ชอบโบก็ทักเข้ามานะคะโบมีสามสีสีดำสีขาวแล้วก็สีม่วงนะคะ คือสีสวยๆเท่านั้นแหละ ได้มาใหม่ก็มา เอาลายให้ลูกค้าดูก่อน ลายสวย ลายสวยชิ้นใหญ่ ขอดูสีดูลายในห้องแชทได้นะคะ หรือโทรมาที่ศูนย์ แปด หก ศูนย์ เจ็ด สี่ ห้า ห้า หก ห้าได้ชิ้นใหญ่สองเมตรสามเมตรขึ้นแต่ละรอบจะไม่เท่ากัน เห็นไหมมันพังผ้าแม่นะ นี่เอาไปตัดชุดได้นะคะมันเป็นโทนเข้มเอาไปตัดเป็นชุดก็ได้นะมันสวยมาก สวยมากค่ะ ทำเป็นชุดกระโปรงก็ได้นะ น่ารัก พับเสร็จแล้วก็จะเก็บไว้ เผื่อลูกค้าแบบว่า อยากดูลายเพิ่มเติม อยากดูสีเพิ่มเติม อย่างเงี้ยเราจะได้มีลายให้ลูกค้าดูค่ะ จะได้มีลายผ้าให้ลูกค้าดู สีกรม สีกรมก็ใหญ่ เดี๋ยวจะให้ดูไปก่อนเนาะ แล้วค่อยพับ เดี๋ยวเวลามันกินไป แล้วก็ดำ ลูกค้าสั่งดำมาเดี๋ยวพับให้เจ้าหนึ่ง หน้าเพจสีดำ ดำหนึ่งโล ดำหนึ่งโล กลมหนึ่งโล ก็สีนี้ก็สวยนะคะ ออกสีอะไรอะ สีม่วงม่วง ม่วงอ่อน ม่วงดำดำ ดอกเล็กๆ น่ารักน่ารัก สวยชิ้นใหญ่งานดีค่ะลูกค้าจ๋า นี่เอาไปตัดเป็นชุดได้นะคะ ดู ชิ้นเขาใหญ่ลายเขาสวย อันนี้ครีมนะคะ ดอกเล็กๆ สีครีม นี่นะคะแกะแกะ อันนี้ดอกเล็กเหมือนกันค่ะ พื้นดำมันก็สวย ยกจบแล้วเหรอ แล้วก็สีเหลือง พื้นเหลืองดอกเล็ก แล้วก็สีกลม กลมดอกเล็กดอกขาว สีกลมนี่ก็สวย เดี๋ยวจะค่าไปให้นะคะ โบก็มีสีขาวก็มีโบเล็กโบใหญ่ โบเล็กโบใหญ่ชิ้นใหญ่ แล้วก็สีน้ำตาล ตัวนี้ ตัวดำนี้ สีขาวก็มีนะคะ โทนหวานโทนอ่อนนะคะ นี่ก็สวย ทำเสื้อทำชุดได้นะคะ นี่ หัวหน้า ยกเสร็จแล้วค่ะ เขียวเข้มนะคะ เขียวเข้มนี่ก็สวย แล้วก็ดอกแดง สองหลาสามหลาไปตัดเป็นชุดได้นะคะ เราจะคะให้ ชิ้นใหญ่สวยๆเลย อันนี้โบดำ ดอกประมาณนี้ สวย มีหลายสีค่ะ นี่ มีแดง มีขาว มีกลม มีดำประมาณนี้เลย สีเขียวก็มีเขียวลายเสือ เนี่ย ประมาณนี้ มันยังไง เป็นตะเมื่อย จะเมื่อยจะย่อยแค่สีขาว ขาวครีม ดอกนี้ก็ชิ้นใหญ่ประมาณสองหลาสามหลาได้ สวยมากค่ะ สนใจก็ทักเข้ามาดูสีดูลายได้นะคะ ชั่งกิโล